สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับผมอีกแล้วนะครับสำหรับพลวัฒน์ ฟาร์ม วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่สวนผักสลัดของผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาเก็บผักกาดแก้วสีม่วงนะครับ นี่ที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ทางด้านหลังของผมนะครับสีก็จะม่วงๆกลมกลืนกับดินนะครับ ก็จะมองไม่ค่อยเห็นโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมจะพาท่านผู้ชมไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับว่าผักกาดแก้วสีม่วงจะสวยงามและน่ารับประทานขนาดไหน ไปชมกันเลยครับ นี่นะครับท่านผู้ชมหน้าตาของผักกาดแก้วสีม่วงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้ถึงเวลาเก็บไปขายแล้วครับ ก็จะไปขาย ต้นละ10 บาทเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ นู่นนะครับ ถึงนู่นนะครับ โอเคครับวันนี้ผมก็จะ เก็บเอาเฉพาะต้นที่โตๆนะครับ ไปขายก่อน นี่ครับ ก็จะกรรไกรนะครับ ตัดนะครับมือเดียวถ่ายนะครับ ก็จะตัดลำบากหน่อยนะครับ นี่ครับโอเคครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ครับตัดออกมาแบบนี้เลย นะครับ สวยงามแบบนี้นะครับต้นละ10 บาทเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับเสร็จไปแล้ว1ต้นนะครับ ก็จะลำบากหน่อยนะครับ มีอีกต้นหนึ่งนะครับ จับนี่เสร็จเรียบร้อยครับ ข้ามมานะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ ชับนี่นะครับ ตัดแบบนี้เลยครับ จะไม่ปล่อยให้โตนะครับ เพราะว่ายังไม่โตเต็มที่นะครับ เขาก็จะยังไม่ห่อนะครับ ก็จะไปขายต้นละ10 บาทนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็กำลังสวยนะครับ ตัดเรื่อยๆนะครับ นี่ครับเลือกตัดเอาเฉพาะต้นที่ ใหญ่ๆอวบๆนะครับนี่ นะครับนี่10 บาทนะครับ แบบนี้เลย ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ยังไม่โตเต็มที่นะครับ ก็ จะไม่ค่อยได้เยอะนะครับ ว่าเขายังไม่โตเลย นะครับ 4-5 ต้น นี่ครับ มันแบบนี้นะครับต้นละ10 บาท ครับ โอเคครับผมก็จะขอหยุดวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสักครู่ขอตัวไป ตัดผักก่อนนะครับตัดเสร็จแล้วก็จะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับผมได้ตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ ก็ต้นที่ตัดก็จะ คว่ำหัวไว้นะครับนี่นะครับมันก็จะไม่ลงนะครับกับต้นที่ตัดและไม่ต้น และต้นที่ไม่ตัดนะครับนี่ 2 3นะครับ 4 5 6 7 8 9นะครับ 10 11 12นะครับ 3 14 15 16 16ต้นนะครับ นี่นะครับ 17นะครับนี่นะครับลืมคว่ำหน้านะครับ เกือบลงนะครับ โอเคครับ ก็จะเก็บใส่ตะกร้านะครับทีนี้ โอเคครับ นี่ครับก็ได้เก็บใส่ ตะกร้าที่เรียบร้อยนะครับนี่ครับต้นละ10 บาท โอเคครับ ผมก็ขอหยุดวิดีโอการนำเสนอผักกาดแก้วสีม่วงนะครับไว้เพียงเท่านี้สำหรับ EP ต่อไปผมจะมาทำอะไรให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe หรือกดติดตามให้กับช่องของพลวัฒน์ ฟาร์มไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้อัพคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ